ค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้อาจารย์แคทนะคะ อาจารย์แคทนี่คะจะเก่งเรื่องงานลบคิ้วนะคะ งานจี้ไฝนะคะ งานนวดหน้านะคะที่อาจารย์แคทเก่งที่อาจารย์แคทเก่งหลายอย่างนะคะ อาจารย์แคทว่าช่วยสอนที่สถาบันนี้บ่อยๆนะคะ ที่มาที่นี่นะคะ อาจารย์แคทจะพูดเสมอกับเอ๋ว่าพี่มาดูเทคนิคการสอนของน้องเอ๋ว่าทำไมน้องเอ๋สอนแล้วนักเรียนอ่ะไม่โกรธน้องเอ๋เลย ไม่เกลียดน้องเอ๋เลยน้องเอ๋ใช้เทคนิคยังไงพี่แคทเอาไปใช้บ้างไหมคะ
ค่ะก็เอาแบบน้องเอ๋จะคือส่วนมากจะสอนลูกค้าไม่กักสอนด้วยความจริงใจแล้วก็มีอะไรก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอธิบายให้น้องๆเขาฟังหลายหลายอย่าง ควบคุมหมดเลยทุกแบบทุกเรื่อง
อืม
ไม่ให้แบบเหมือนกับว่าเกิดสร้างเกิดปัญหาแก่ตัวนักเรียนเอง
ในในความรู้สึกที่เราเป็นอาจารย์เหมือนกันนะคะ เออพี่แคทก็ไปสอนหลายที่กับร่วมร่วมหลายสถาบันยิ่งขนตาเนี่ยพี่แคทไปหลายสถาบันมากนะคะแล้วพี่แคทก็มาดูเอสอนแล้วพี่แคทบอกว่าเอสอนเนี่ย ดีกว่าสถาบันนี้อย่างนี้อย่างนี้ไงเอไม่ค่อยจะเชื่อเท่าไหร่นะคะจนพี่แคทมาบอกว่าเขาเห็นจากนักเรียนใช่ไหมคะ
อืม
นักเรียนเป็นยังไงพอทำไปแล้ว
นักเรียนส่วนมากก็เขาก็มาเรียนกับครูเอเสร็จเขาก็มีแนะนำคนมาเรียน
อืม
พี่ก็เลยว่าเอ๊ะน้องเอทำไมถึงมีเคล็ดลับดีๆคือไม่ได้แบบเก่งที่สุดแต่ทำไมสอนให้นักเรียนเข้าใจดีที่สุดค่ะนั่นคือจุดเด่นของน้องเอค่ะ
อืม นะคะเดี๋ยวคอร์สหน้าเราจะมีการเปิดเอ่อสักเอ่ออะไรนะแก้จี้ไฝนะคะกับอาจารย์แคทนะคะใครที่ติดตามเรื่องนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าไฝเม็ดไหนที่มันไม่ดีมันไม่ควรมีในร่างกายเรานะคะเราจะเอาออกด้วยวิธีไหนนะคะติดตามชมต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ